ทำดีต้องชื่นชม ให้ใจได้ยิ้มระรื่น หยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืน แม้โลกจะเงียบงัน ใจฉันยังยืนยัน เธอคือแสงตะวัน ที่โลกนี้ควรชื่นชม
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง วันนี้ได้ทำหน้าที่ผู้ประสานงานของจังหวัดลำปาง นำพาคณะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนภูมิภาคภาค 8 นำโดยท่านประธานก็คือท่านจุไร ชำนาญ ได้มาร่วมพิธีห่มผ้าพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ เราไปพบกับท่านประธานกันนะครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจุไร ชำนาญ ประธานคณะกรรมการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนภูมิภาคภาค 8 ได้นำคณะกรรมการและก็ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดลำปาง และกรรมการภาค 8 ทุกท่านมาร่วมห่มผ้าพระธาตุที่วัดพระธาตุลำปางหลวงวันนี้เจ้า เราได้ห่มผ้าพระธาตุเชียงใหม่หลายหลายวัดแล้วเจ้า มีวัดพระสิงห์ วัดเกต วัดพระธาตุดอยสุเทพ หริภุญชัย แล้ววัดนี้เป็นวัดพระธาตุลำปางหลวง และอีกวัดหนึ่งที่เหลือก็คือวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่เจ้า วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการประจำจังหวัดลำปาง ท่านอธิษฐาน วงศ์ใหญ่ และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง มาช่วยประสานงานร่วมจัดการพิธีราบรื่นไปด้วยดีเจ้า งานได้เสร็จสิ้นลงไปด้วยความเรียบร้อยเจ้า ได้บุญร่วมกันเจ้า สาธุ
ครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของพิธีห่มพระธาตุ ณ วัดพระธาตุลำปางหลวงในวันนี้ โดยท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนภูมิภาคภาค 8 ท่านจุไร ชำนาญ นำพาคณะมาในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆ กันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ทำดีต้องชื่นชม จากใจเราทุกคน